สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พัชนีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พัชนีครับ
ค่ะ อะไรคะ คนแก่
โอ้ย นี่เป็นเคล็ดลับเอาไว้พูดวันหลัง
อืม
นี่เป็นรหัสลับนะฮะรหัสลับ แต่วันนี้ยังไม่พูด
ค่ะ
แสดงสำแดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของมือ
อืม
แต่ยังไม่พูดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงแก่นแท้หัวใจหลักๆของเคล็ดวิชาที่พี่พัชนีได้หลอมรวมจากคุณย่าใช่ไหมคุณยายหรือคุณย่าเขาเรียก
อืม มาจากยายและเล่ากงแล้วก็
มาจากคุณยาย
ศาสตร์นี้ระบบเมตริกก็คือท่านอาจารย์สมบัติโลประดิษฐ์เป็นผู้คิดค้นสูตรนะคะและ
ครับ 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 แล้วพี่พัชนีเอามาหลอมรวม
ใช่เอามารวมและมาแมทด้วยกัน
เป็น เคล็ดวิชาออกมา
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เราจะมาเน้นถึงคำถามที่สำคัญเลยพี่พัชนี
ค่ะ
ผมจะเอาเคล็ดวิชาหัวใจหลักที่พี่พัชนีหลอมรวมมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือ ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ ดูรายการเราเรื่อยๆนี่จะรู้ว่าตัวนี้คือตัวอะไร
อืม อืม
คือตัว V นั่นเอง
อืม
ผมจะถามคำถามที่สำคัญมากในภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่
ค่ะ ค่ะ
ณช่วงเวลานี้
ค่ะ
วันที่เราอัดคลิปนี่คือวันที่5 เมษายนนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เศรษฐกิจเมืองไทยก็ยังย่ำแย่ภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองก็กำลังปั่นป่วนไม่รู้จะอะไรอะไร
อืม
แต่ ถ้าบังเอิญ ผมหรือใครๆท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่ตอนนี้
ค่ะ
มีตัว V
ค่ะ
มันขึ้นมาในสถานการณ์ที่แบบภาวะเศรษฐกิจ
อืม
กำลังย่ำแย่อย่างเงี้ย
ค่ะ
เฮ้ยนี่มันพี่เพชรบอกว่ามันเป็นความ โชคดีความรวยอะไรสิ่งต่างๆจะเข้ามา
ค่ะ ถ้าเกิดที่มือซ้าย
แล้ว ครับ
นะคะ ก็หมายถึงว่ารับงานส่วนตัว เกิดที่มือขวาคู่กับอาทิตย์
ครับ
หมายถึงการได้เลื่อนตำแหน่ง ค่ะ
แต่พี่พัชนีก็รู้อยู่ว่าสถานการณ์มันย่ำแย่มาก
ค่ะ
แล้วมันจะรวยได้ยังไงล่ะครับ
จะรวย
แต่ว่ามันวีมันขึ้นในจังหวะนี้เลย
โอเคค่ะ
จังหวะฮะ
ก็ต้องถามก่อนว่าคุณทำอะไร
ครับ
วีเกิด
ครับ
ไม่รวยก็มีถ้าคุณเหมือนน้ำฝนตกคุณไม่เอากระป๋องหรือเอากระมังไปรอง
อ๋อ ครับ
นะคะ มันแล้วแต่ว่าฝนตก
อืม ครับครับ
คุณจะหาอะไรไปรอง จะเอาถ้วยน้ำจิ้ม จะเอากระป๋อง
อืม
หรือว่าจะเอากระมัง
ครับ
นะคะ ก็เปรียบอยู่ว่าอาชีพที่คุณจะไปทำ
เอางี้สมมุติแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะทำอาชีพอะไรแล้วแต่ผมสมมุติว่า
ค่ะ อืม
ผมมีตัว V ขึ้นในสถานการณ์ที่กำลังย่ำแย่ตรงนี้นะฮะแล้วผมมีอาชีพทำเครื่องสำอางสมมุตินะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ผมขอถามเลยถ้าสมมติทำเครื่องสำอางนี่ผมจะรวยได้ยังไงครับ
เครื่องสำอางเนี่ยมาถึงวีขึ้นแล้ว มาถึงพี่วีขึ้นแล้ว
ครับ ใช่
แล้วคุณสั่งเครื่องสำอางหรือยัง วางแผนการตลาดหรือยัง
ตอนนี้กำลังคิดอยู่คิด
อ๋อ ถ้าคิดไม่ทันแล้ว
ครับ อุ้ย ตัววีนะ
ตัววีก็จริงค่ะเราต้องรู้ตัวล่วงหน้าเหมือนฝนจะตกเนี่ยไม่ใช่เดินไปฝนอาบแล้วฝนตกแล้วคุณยังไม่ได้หากระมังกว่าจะไปหากระมังเจอ
มันขึ้นนะ
ก็จบพอดี
เอาแต่วีนบอกว่าโชคไม่ใช่เหรอผมต้องได้โชคดิ
โชค ถูกต้อง
ยังไงก็ต้องได้โชคสิ
โชคก็จริงแต่ว่าต้องเตรียมตัวรับโชคอันนั้น
มันเตรียมไม่ทันน่ะ
เตรียมไม่ทันก็ช่วยไม่ได้
เอาแต่ก็อยากจะทำทันทีเลยนะ
มันไม่ทันแล้ว ต้องดูว่าวิกตอรี่
แต่มันตัววีอะวีพี่เพชรนี
วีก็เรื่องของวีนี่ไม่เกี่ยวเอามาดูนะคะ
วีบอกว่าโชค
โอเคมาดูนะคะ
มันต้องได้โชคสิ
โอเค
ฮะ
Victory เกิดตรงนี้
ครับ
นะคะ
ครับ
เกิดตรงนี้แต่คุณเนี่ยจุดอายุเดินมาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
ไม่ทันแล้วค่ะเพราะ victory เนี่ยมันจะกินอยู่แค่ประมาณครึ่งเดียวของตัว V เท่านั้น นอกจากจะเป็น victory ที่ขึ้นอย่างนี้ มีระยะเวลาเป็น10ปีอย่างนั้นถึงได้ นะคะฉะนั้นถ้ามาตัวเดียวอย่างนี้แล้วขึ้นมาตรงนี้แล้วไม่ได้อย่างตัวเนี้ยพอตัวนี้หมดตัวนี้ขึ้นตัวนี้หมดตัวนี้ขึ้น แล้วก็ต้องถามว่า1คำว่ารวยอาชีพอะไร เกิดคุณขายเต้าหวยมาแค่นี้แล้วคุณจะบอกว่าวีขึ้นจะให้รวยคุณก็
อ๋อ
ตักหม้อแตกสิ
แล้วผมเปลี่ยนอาชีพเลยไงผมไม่ขายเต้าหวยแล้วไงพอ
คุณก็ต้องมีความสามารถด้วยคุณเก่ง
ผมรู้ว่าวีขึ้น แล้ววีสมมติวีผมไม่ได้อยู่ตรงปลายๆนะผมขึ้นอยู่ตรงหัวเลยหัววีเลยอะ สมมติพอมาดูกับ
หัววีก็ประมาณถ้าเป็นตัวเดียวเนี่ยประมาณไม่เกิน3ปี2ปีกว่า
ก็ยังทันดิ
ทันและปั่นเครื่องสำอางคุณยังไม่ได้สั่งยังไม่ได้ทำการตลาดยังไม่ได้พิสูจน์เลยว่าของคุณดีจริงไหม ว่าการวางแผนแพคเกจจิ้งยังไม่ได้ทำไม่มีทางทัน ลูกค้าพี่ทำมาแล้วแล้วก็เจ๊ง
วีขึ้นนะ
วีขึ้นแต่ วีขึ้นแม่เพิ่งยกมรดกให้
อืม
คุณจะทำจัดสรรโครงการใหญ่เป็นหลายร้อยล้าน
ครับ
คุณจะต้องขออนุญาต
โอ้
คุณจะต้องถมดินคุณต้องขออนุญาตทำบ้านจัดสรรต้องยื่นแบบต้องอะไรต้องทำการตลาดอะไรเยอะแยะ
โอ้
ต้องกู้แบงก์กว่าแบงก์จะอนุมัติไม่ทันหรอกค่ะ คนเราต้องรู้ตัวล่วงหน้าก่อนวีหงายไม่ใช่วีหงายแล้วทำ
ห่วย
ใช่ค่ะ
ห่วย เพราะ
นอกจากคุณทำมาแล้ว
สมมติผมทำมาแล้วเอางี้ผมทำมาแล้วผมทำไอ้บริษัทเครื่องสำอางและทำมาประมาณ2-3
คุณทำ ทำ
ปีแล้ว
ดีไหม
มันยังไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้วีมันขึ้นแล้วแต่เศรษฐกิจมันตกต่ำมากเลย
โอเค
อย่างเงี้ยสมมติเป็นอย่างเงี้ย
โอเควีขึ้นที่มือไหนวีขึ้นมือซ้าย
ขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ขึ้นทั้งซ้ายทั้งขวา
นี่ รวย
ก็ยอดขายคุณจะดีขึ้น นะคะแต่คุณก็ต้องทำการตลาดลับแล้วเครื่องสำอางคุณก็ต้องดีด้วยแต่ยังไงมันก็ดีขึ้นแต่จะดีมากดีน้อยอยู่ที่ของและ คล้ายๆว่าสินค้าของคุณ
แล้วเศรษฐกิจที่มันอยู่รายล้อมเรานี่สำคัญไหมมันจะมีผลกับเราไหมทั้งที่ V เราขึ้นแบบสวยๆอย่างเงี้ยนะ
มันก็มี
เอาเหรอ
ค่ะสมมติคุณจะได้กำไรสัก10 ล้านมันก็อาจจะเหลือสัก5 ล้านเป็นที่ภาวะเศรษฐกิจ
เอาเหรอ
แต่ไม่แน่บางคนก็สวนดวงขึ้นไปเลย
อ้าว
ใช่ค่ะ
แล้วทำไงให้มันสวนดวงได้ไหมมีเคล็ดลับอะไรไหม
ถ้าอยากจะสวนดวงขึ้นไปหมายถึงว่าทำให้ดีมากๆคุณขายอะไรสินค้าคนอะไรบอกพี่มา
ใช่ใช่ สมมติว่าผมมีสินค้าที่ทำให้ เป็นเครื่องสำอางแต่ว่าทำให้บุ้มบุ้มขึ้นอ่ะ
ถ้าใช้แล้วบึ้มได้จริง
ทำให้หน้าอก
คุณสวนการตลาดแน่
ทำให้หน้าอกบุ้ม อ๋อ
ต่อให้ในยุคเศรษฐกิจยังไงก็ขายได้ถ้าคุณทำให้เขาบึ้มได้จริง
โอ้ เอางี้เดี๋ยวขอย้อนมาที่ไอตัว V ขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
V มันต้องเป็นแบบ V แบบ V แบบตรงๆหรือว่า
โอเค
V แบบเอียงๆอะไรมันถึงจะดีฮะ
โอเค โอเคดูนะคะ
ครับ
Victory ถ้าตั้งตรง
ครับ
ก็เปรียบเหมือนคุณถือแก้วน้ำ
ครับ
ตั้งตรงได้น้ำเยอะไหม
ครับได้เยอะได้เยอะ
แต่ถ้าคุณถืออย่างนี้ มันก็จุน้ำไม่เยอะเพราะแก้วมันตื้น
อ๋อ
ระยะเวลามันไม่นานแต่ถ้าคุณเป็นแก้วลึกแต่คุณ
ครับครับ
ถือเอียง
เออมันเอียงเออเอียงแบบนี้เอียงนี่ก็ถือเป็นตัว
คุณก็ได้
V เหมือนกันใช่ไหมแบบนี้
ตัววีแต่เหลือแก้วติดน้ำมันจะเทได้แค่หยดหยดแถวนี้มันก็แล้วแต่ไง
อ๋อ
นะคะแล้วก็ดูระยะเวลาด้วย
แต่ถ้าเกิดก็คือทุกวีสมมุติว่ามันเกิดในช่วงเวลานี้นะฮะ
นะคะ ค่ะ
ช่วงที่เศรษฐกิจเรากำลังฝืดเคือง เราก็สามารถที่จะรวยได้
มัน ไม่ใช่รวยได้พี่อ่านว่าดีขึ้น
ดีขึ้นได้
แต่ว่าดีขนาดไหน
อืม
ถ้าเป็นตัว V
ครับ
นะคะขนาดนี้
ครับ
ถ้าเป็นคนธรรมดาตรงนี้ประมาณ2 ปี
ครับ
นะคะ ถ้าขายอาหารตามสั่งก็ได้เท่านั้นแต่ถ้าขายที่ดินได้อีกอย่างหนึ่ง
ครับ อ่า อ่า
ถ้าวางแผนมาดีแล้ว
ครับ
มือขวาเส้นอาทิตย์สวยดังด้วยก็หมายถึงว่าตรงนั้น2 ปีคุณก็ได้ไม่ใช่น้อย
อ๋อมันก็
มันต้อง ทุกคนต้องมีการวางแผนค่ะ
อ่า อ่า
นะคะ
ครับ
ถ้าไม่วางแผนออกทำการตลาด
อืม
ธุรกิจทุกอย่างถ้าไม่วางแผนเจ๊งทุกอาชีพ
ครับเอางี้ คำถามที่สำคัญอีกคำถามหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ตัว V มันขึ้นแน่นอนมันขึ้นบนฝ่ามือ
ค่ะ ค่ะ
เราดูแล้วท่านผู้ชมก็กำลังดูมืออยู่มือตัวเองอยู่เห็นตัว V
ค่ะ
แต่คำถามสำคัญก็คือว่าแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าจุดอายุมันมาถึงแล้ว
คุณก็ต้องมาเรียนลายมือระบบเมตริก
แต่อยากจะรู้เร็วๆตอนนี้ไม่ทันแล้วไม่ต้องเรียนได้ไหม
อ๋อก็มาหาพี่
นัดเวลา
โทรมาก่อนโทรมาถาม
นะครับซึ่งจุดอายุนี่คือสำคัญมากๆนะฮะซึ่งจะรู้ณเวลา
ค่ะ จุด คนเราเนี่ยนะคะถ้ารู้ตัวล่วงหน้า
ครับ
สำคัญที่สุดและจุดอายุนี่คือหัวใจ
ครับ ครับ เอางี้ ไม่ว่าจะเศรษฐกิจจะตกอะไรเป็นยังไงอะไรแล้วแต่นะฮะ
ค่ะ
หรือว่าจะเกิดปฏิวัติอะไรก็แล้วแต่
เขาไม่มีหรอกพูดไป
ถ้ามาดูไม่ได้หรืออะไรไม่ได้ก็มาศึกษาจากหนังสือ
ค่ะ
แน่นอนท่านอาจจะยังไม่รู้ถึงแก่นถึงที่ว่าจะวัดยังไงจะเอาเป็นแบบไหนนะฮะแต่ในหนังสือนี้ก็จะมีการบอกคร่าวๆให้รู้ถึงพื้นฐานทั้งหมด
ค่ะ ไปสร้าง connection ได้เลยค่ะ
ครับและที่สำคัญถ้าดูตรงนี้ท่านจะรู้นิสัยตัวเองรู้นิสัยของคนอื่นซึ่งมันสำคัญมากนะฮะในการสร้าง
ใช่ใช่
connection อะไรแล้วแต่
โอ้การสร้าง connection นี่เป็นเรื่องปัจจุบันนี้ฮะ
นะครับ
connection เป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
ค่ะ
และถ้าซื้อครบชุดนี้นะฮะท่านก็จะสามารถจะมีไลน์เป็นไลน์พิเศษของพี่ไข่นะฮะที่ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็จะโทรมาคุยกับพี่ไข่ได้นะฮะ
อืมอืม อืม
ศึกษาจากคอร์สพวกนี้นะฮะ
อ่า
ซึ่งก็เรียกว่าเป็นพื้นความรู้พื้นฐาน
อืม
ซึ่งก็สำคัญมาก
อืม
แค่นิสัยคนนี่ก็โอ้โหเขาเรียนกันรู้เท่าไหร่นะฮะ
โอ้ยคุณเก่งสมัยนี้เป็นสมัยที่
ครับ ครับ
ต้องสร้าง connection ถ้าไม่มี connection ทุกอย่างจบ
ครับ ครับ
ถ้าไม่มี connection คุณไปทำอะไรไปไม่ได้แล้วสมัยนี้
ใช่ใช่ใช่นะฮะจริงครับจริงครับก็
ค่ะ อ่ะ
เบอร์นะฮะเอาพี่ไข่ชี้แล้วเอาเบอร์หน่อยเบอร์หนังสือหน่อย
นะคะถ้าต้องการหนังสือนะคะและหรือจะนัดดูลายมือกับดิฉันก็ได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ
0845279000 0845279000 นะคะ
ครับ ครับ
เนี่ยโทรได้เลยค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะ
วันค่ะ
ก็คงจะนะเวลาก็คงจะเพียงพอ
เวลาหมดแล้วนะคะ
วันนี้ที่เราพูดถึงหัวใจหลักนะฮะ
ค่ะ
คือเมื่อตัว V ขึ้นและอาจารย์พัชนีก็ช่วยแจกแจงทั้งหมดเลยว่า
อืม
V ขึ้นคุณก็จะมีสิทธิ์ว่ารวยได้และก็ไม่รวยก็ได้นะฮะแต่
คือ ลูกค้าพี่เนี่ยต้องมาคุย กับพี่เวลามาไม่ใช่พี่ทายอย่างเดียวนะ
ครับ
เอาคุณจะดีนะวีขึ้นไม่ใช่
ครับ
พี่จะถามแล้วเห็นวีขึ้นคุณทำอาชีพอะไร
ครับ
คุณคิดจะทำอะไรเราก็ต้องวางแผนกันแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่
ค่ะ
คลิปหน้านะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
อันนี้แหละครับมหาโชคจะมาถึงท่านเลย
อืม
นะฮะ มหาโชคที่สำคัญไม่ใช่ V ขึ้นณวันนี้นะฮะ
อืม
V จะขึ้น เมื่ออีกช่วงไหนจังหวะไหน
อืม
ต้องติดตามในคลิปต่อไป
ใช่ค่ะ
แน่มีการยั่วนะฮะ
ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ
ครับ
กดทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่าลืมนะคะ
ครับ
ต้องเอาธรรมะของพุทธองค์บุญกุศลต้องเข้ามาช่วยแล้วนะคะในช่วงนี้
ครับ อืม
ภาวนาอยู่ตลอดเดินไปไหนถ้าจิตเราว่างเราภาวนาคุณถนัดทางไหนพุทโธ ก็ได้ธัมโมสังโฆก็ได้หรือหายใจเข้าหายใจออกคือจิตสงบอยู่ตลอดเวลาและเมื่อหัวถึงหมอนก็ภาวนาจนหลับไปนะคะเรียกว่า
ครับ
หลับในสมาธิ
อืม
แล้วท่านจะได้บุญกุศลเยอะเลยนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะขอให้รวยรวยรวยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ